ตึมอยู่ในนี่พี่จอมมันก็เห็นแต่มันเห็นแม่ลำปางพี่จอมพี่กินนาเลียน สวัสดีค่ะยินดีจ้าว่าซั่นพี่อั่น พี่แป๋วทักทายพี่จอมนะจ้าสวัสดีคุณอังคณายินดีที่ได้รู้จัก จอมก็สิไปไลฟ์สดอยู่พุ่นละดูแลสุขภาพนะคะพี่รัตดาว่าซั่นว่าสวัสดีรัตดาว่าซั่นอันพี่อันต่อกันได้จ้าว่าซั่นแม่นจ้า โอ้ อ๊บ ไปให้กำลังใจแม่ แม่นจ้าพี่แป๋วนะฮะอีหลี สวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงตานะคะมาแล้วเจ็ดล้านดวงตา เนี่ยเนี่ยสวัสดีจ้าเรามาแคมปิ้งเต็มหนึ่ง สิไปนั่งเรียนโทรศัพท์ก็เลี้ยวเบิ่งหน้าเขาแต่ว่าก็ว้าว จ้าไวๆเด้อน้องลำปาง เก่าพี่จอมได้กินหยังกินแลงยินดีที่ได้รู้จักจ้ะพี่อ่อนเอาบ่กล้าไปดอกสันอยู่นี่ล่ะ ขอบคุณพี่ตุ้ม เอ่อขอบคุณพี่เลี้ยนเนาะจ้ะขอบคุณพี่โอขอบคุณพี่แป๋วขอบคุณพี่รัตดาแล้วก็อีกคน ราตรีสวัสดิ์จ้ะพี่นางรับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้เงินได้หลายหลายล้านเด้อจ้ะเด้อ ละไม้นำ ยามมื้อเช้า สวัสดีจ้าน้องกระแตน้องแต่ยินดีที่ได้รู้จักสวัสดีเธอแต่ว่าซั่นเนี่ย อ่าเธอแต่ จำได้อยู่หกล้านดวงตาสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อบาดนี้จำได้แล้ว พี่นางยังอยู่เพิ่นมาคุยนำเนาะจ้ะแม่นจ้ะกุ้งสู่ไม่นานก็จบอู้ขอบคุณค่ะพี่ พี่เลี้ยนพี่จอมสามารถฟังได้ติดลิปืน <laughs> แม่นจ้าน่าฮักน่าฟังขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า แม่นจ้า Body take care for you you have to take care yourself much you can รักๆพี่รัตดาเพิ่นว่าเออพี่นางราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่นางบายบายจ้ะพี่นางบายบายค่ะ ฮักๆเด้อพี่นางบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังของเพราะว่าของพี่จอมน่ะ เพราะว่าของพี่จอมเนี่ย นางบ่ได้เป็นมืออาชีพ บ่แม่นกุ้งสีเป็น เขาไปแล้วบ่เขาเอารถมาอยู่นี่เด้ ประมาณนี้ โอ้ <laughs> แต่ละคนนะโอ้ยน่าฮักทุกคนขอบคุณด้วยจ้าหกล้านดวงตานะคะเนี่ยเขาก็มีจังซี่เด้อนี่เขาก็มีจังซี่น้องพลอยสอนได้อมื้อเมื่อวานอันนี้ก็สิมีตัดริบบิ้นขึ้นบ่ตัดริบบิ้นแม่น of the tailor thank you ยามกลางวันพี่จอมสอนนักเรียนจ้าโอ้อ่าแม่นจ้าพี่สาวใหญ่มาแล้วเนาะจ้าก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสาวซ้ำหน่อยสาวปากซ้ำประแจหักหักค่ะพี่โอคนเก่งพี่โอสอยมื้อวานเนี่ยกุ้งหัวจนเจ็บท้องกุ้งจำได้แล้วกุ้งอ่านแล้วกุ้งหัวเลยมื้อวานเนี่ยหัวกากนึงขอรถมาตัดต้นไม้บ่ฮึกูสิไปพากันอันหลายเด้อบ่เป็นหยังจ้ะพี่จอมบ่เป็นหยังเลยจ้ะเดี๋ยวน้องสิไปเอากาแฟอยู่หันเด้อบาดทีนี้แป๊บนึงเพื่อนเซียวเสียนนี่ล่ะอยู่สวิตอยู่นำกันมาฮักแพงกันเด้อจ้าจับไม้จับมือกันไปบ้านเด้อไผก็เด้อไปให้กำลังใจแม่แม่นจ้าพี่แป๋วนะฮะอีหลีสวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงตานะคะมาแล้วเจ็ดล้านดวงตาอืมอันนี้บ่ฮู้จักเด้นี่เว้าบ่เป็นอันนี้บ่ฮู้ <laughs> เออครูผิดเป็นครูบ่หญิงเอาใหม่แม่นเอาใหม่ได้บ่เป็นหยังขอบคุณค่ะพี่นางค่ะโอ้โอ้วันวันแม่เนาะวันแม่ sorry sorry จำได้แล้วโอ้โอเค Good morning อันนี้นี่มานี่นี่ฉันไปเยี่ยมเราแวบได้จ้าพี่ขอตัวแป๊บเดี๋ยวมาใหม่จ้าพี่แป๋วขอบคุณค่ะพี่แป๋ว thank you thank you so much พี่ of the tailor thank you ยามกลางวันพี่จอมสอนนักเรียนจ้าโอ้อ่าบ่กินกาแฟก็บ่ได้เด้คือสิบ่บ่กินกาแฟมันก็สิสวัสดีจ้าน้องกุ้งสวัสดีค่ะพี่ออนไหวงามๆเมื่อวานพี่ออนก็มานั่งเฝ้าน้อง <coughs> โอ้บ่อยากสิพากตั้งโดนกุ้งที่กุ้งติดตามพี่แป๋วก็หนึ่งพี่แป๋วเว้าตรงเนาะเป็นคนตรงๆบ่อ้อมค้อม I want to say I say it I don't care เด้พูดเด้หลาย <laughs> คนสวยเฮ็ดจั่งใดก็คือเนาะจ้าอู้ขอบคุณค่ะ เอ่อนั่นเด้แล้วสวัสดีจ้าพี่รัตดาคนงามพี่รัตดาคนงามก็มาแล้วเด้อจ้า จับเอาไม้จะเอามือเด้อจ้าพี่รัตดานี่ก็เพื่อเป็นหยังจ้า พุ่น พามาเบิ่งสามหนุ่มเขากำลังสิตกปลาพุ่นน่ะฟังพุ่นเขาง้อยน้ำพอเขาอยู่พุ่น แม่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะแม่มาใหม่เถาะแม่นอีหลี <laughs> มันอันอันอ่าบ่หันนั่นครบชั่วโมงแหมเธอบ่จะครบชั่วโมงพวกเฮาเว้าเรื่องนั้นมาเตะ พี่จอม แม่นจ้าคือจั่งพี่อั่น พี่กินอันสวยงามของทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อจ้าเด้อรักกันเด้อจ้าเด้อแล้วพ้อกันอีกถ้าว่างน้องก็สิมาตอนสาย อ่าพี่ตึม เราชอบเบิ่งอยู่เด้อสาวขาเลาะนาน เธอ ฉันนี่เนาะ ฉันนี่เนาะติดกาแฟบ่บ่ติดดอกแต่ว่าก็โอเค คุณพันเนี่ย อ่าเธอแต่ จำได้อยู่หกล้านดวงตาสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อบาดนี้จำได้แล้ว พี่นางยังอยู่รักกลุ่มพี่ๆแบบนี้ด้วยต่อกันได้นะฟังมาก <laughs> น้องแสงดาวก็มันมันเป็นความ แบบตีกอล์ฟนะ ไลฟ์สไตล์ก็คือชิลมากนะจ๊ะเนาะพี่แปวเนี่ย แล้วก็อ่าพี่อ่ารอบนี้บุ้ย คัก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 สวัสดีจ้าน้องนัดคนงามประสันน้องนัดคนงาม มาคุยน้ำจากข้าวอุ้ยขอบใจเอา พี่น่ะเหรอพี่ก็รักสามีนั่นแหละน้องแสงดาวแต่ว่าก็รัก เฟซบุ๊ก ด้วยก็ตลอดพี่จอมว่าเป็นหยัง ขอบคุณค่ะกดไลค์มากนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า ให้จำมาอีกรอบนี่ก็หาล้านดวงตาเนาะเหนียวเนียน ทั้งสองนั่นละ เอิ้นยากโอ้พี่กินนะเลียนนี่ติพี่เลียนเนี่ยอันเนี้ยเสื้อสีส้มเพื่อนเซียว เสียนนี่ล่ะอยู่สวิตอยู่นำกันมาฮักแพงกันเด้อจ้าจับมือจับมือกันไปบ้านเด้อไผก็เด้อ เออนั่งอยู่นี่ล่ะแม่นแม่นนั่งอยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอกสินั่งอยู่นี่ล่ะ จ้า สินั่งอยู่นี่ล่ะเธอสองล้าน น้องกุ้ง เออ ใกล้รักค่ะประสัน รักรักเด้อพี่รัตดาดูแลเจ้าของเด้ออย่าปล่อยเจ้าของไม่สบาย ขอให้หาย Hey, very good. ตั้งสามมื้อมี เฮ็ดหยังบัดนี้สามมื้อ You catching something does มื้อนี้ได้ปสี่ทับเจ็ดตัวเด้อพี่โอ ฮักฮักทุกคนจ้าแม่นจักก็ฮักเด้อพี่จอมฮักฮักน้องก็ฮักหลาก็ฮัก ถ้ามีบ่มี Wi-Fi ก็ก็อ้อยผัวกลับบ้านจังซี่ก็ว่าซอย จึงได้แสงดาว ถ้าเราไม่มี อ่ะเรียวใช่ไหมพักกระโดน ตื่นหมกปลาแดกนะเก่งมากน้องลำปางจ้าค่อยเป็นค่อยไป เข้าก็ต้องเว้านำกันไปผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าค่อยเว้ากันเนาะจ้ะเนาะทิพตาทิพแมนจ้ะสวัสดีทุกคนรอบห้องว่าสันพี่อันเลียนว่าเนาะจ้ะเนาะพี่เลี้ยนนี่ก็น่าฮักเลี้ยงหลานอยู่บ้านเออจ้ะหางเทียมมันก็บ่เกิดน้องพลอยว่าเฮ็ดแบบนี้ แบบใดเนาะ แบบนี้บ่นี่ สิมีแสงเนาะแบบนี้ คือน่ะเธอล้างหน้าบ่นี่คือหน้าใสแท้ โอ้ ฉันจอดอยู่หั่น ใช่ล่ะ นั่นนั่นล่ะจอดอยู่หั่นนั่นล่ะ ไม่มีเวลาว่างละสามทุ่มยุโรปบ้านนี้